เรื่องย่อของ Marvel Comics Civil War เราเริ่ม comic ที่ทีม New Warriors New Warriors เนี่ยเป็นเหล่าฮีโร่ที่มีรายการ Reality TV ของตัวเอง มีการถ่ายทำชีวิตฮีโร่ วันหนึ่งเนี่ย New Warriors เนี่ยก็ได้ไปพบกับแหล่งกบดานของ Nitro Nitro เนี่ยเป็น villain เป็นตัวร้ายตัวหนึ่ง ด้วยความที่ New Warriors อยากได้เรตติ้งเยอะๆ อยากให้มีแอคชั่นเยอะๆ คนจะได้ดูเยอะ ก็เลยทำการบุกรังของ Nitro ด้วยตัวเอง แต่พอบุกไปเนี่ยที่จะไปจับไนโตรไนโตรก็ได้หลบหนีไปใกล้ๆกับบริเวณโรงเรียน และไนโตรเนี่ยก็ได้กดระเบิดตัวเองทำให้พื้นที่ในบริเวณนั้นเนี่ยระเบิดไปหมดเลยทำให้มีเด็กแล้วก็ประชาชนตายเป็นจำนวนมาก พอประชาชนรู้ข่าวเรื่องนี้ขึ้นก็ลุกฮือขึ้นมา ต่อต้านและเกลียดชังเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ขนาดในงานศพของเด็กผู้เสียชีวิตแล้วก็เหยื่อผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยโทนี่สตาร์กก็ได้ไปร่วมไว้อาลัยแต่ว่าแม่ของเด็กเนี่ยแม่ของเด็กคนหนึ่งเนี่ยก็เดินมาหาโทนี่สตาร์กแล้วก็มาถุยน้ำลายใส่บอกแกมันขยะ ก็คือว่าโทนี่สตาร์กที่โทนี่สตาร์กเนี่ยให้ความสนับสนุนกับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่คือใครก็ได้ที่คิดว่าจะแต่งตัวประหลาดประหลาดและอยากทำอะไร โดยที่ไม่คำนึงถึงกฎหมายและก็ความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ทางฝั่งประชาชนที่อยู่ตามท้องถนนเองเนี่ยพอเจอเหล่าฮีโร่พอไปเจอจอห์นนี่สตอมที่ผับก็ทำการลุมประชาทัณฑ์ลุมกระทืบจนกระทั่งจอห์นนี่สตอมเองเนี่ยต้องมีอาการโคม่าก็ต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาล เหล่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยพอรู้ข่าวเห็นกระแสต่อต้านอะไรมากขึ้นก็รวมตัวกันแล้วก็คุยกันถึงรัฐบาลเนี่ยที่เห็นมีการเตรียมร่างกฎหมายจัดระเบียบเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้เนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนกับทาง SHIELD แล้วก็ไปลงทะเบียนเป็นพนักงานของ SHIELD เลย เป็นเจ้าหน้าที่ SHIELD เหมือนเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่ง ซึ่งต้องมีกฎระเบียบอะไรที่จะต้องให้ทำตาม นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เองก็จะต้องเปิดเผยตัวตนได้ ตัวตนว่าตนเองเนี่ยคือใคร เหล่าซูเปอร์ฮีโร่ก็แบ่งออกเป็นสองฝ่าย บางฝ่ายก็เห็นด้วยทางรีดเองหรือว่าไอรอนแมนเองก็รู้สึกว่ามันควรจะมีการควบคุม แต่บางฝ่ายอย่างสไปเดอร์แมนเองเนี่ยก็กังวลว่าอ้าวแล้วคนที่เขารักล่ะ คนที่เขารักเนี่ยก็ต้องตกอยู่ในอันตรายด้วย ในขณะเดียวกันนั้นเองเนี่ยกัปตันอเมริกาก็ไปคุยกับมาเรียฮิลที่เป็น director ของ SHIELD มาเรียเนี่ยบอกว่าเนี่ยเพื่อนพวกคุณเนี่ย ไปประชุมอะไรกันอยู่ลับๆ ตอนนี้ฉันเตรียมทีมไว้แล้ว แล้วคุณน่ะควรจะต้องนำทีมนี้นะ แล้วก็ไปจับพวกเขามา ถ้าพวกเขาไม่เห็นด้วย กัปตันอเมริกาก็ไม่ยอม เขาก็จะไม่ทำร้ายเพื่อนเขา เขาก็ไม่จับเพื่อนเขา มาเรียก็บอกชัดเลยว่าคุณนะคุณจะอยู่กับฉันหรือคุณจะเป็นศัตรูฉัน คุณจะต้องทำคุณไม่จำเป็นจะต้องทำตามคำสั่งฉัน คุณควรจะทำตาม ความต้องการของประชาชน แต่กัปตันก็ไม่ยอม กัปตันก็ทำการหลบหนี หลบไปอยู่ใต้ดิน วันรุ่งขึ้นเนี่ย ที่วอชิงตันดีซีก็มีประชาชนก็ออกมาสนับสนุน ร่างกฎหมายนี้เป็นจำนวนมาก แต่ส่วนของประธานาธิบดีเองเนี่ยก็ยังกังวลใจอยู่ว่าการที่กัปตันอเมริกาเนี่ยหลบไปอยู่ใต้ดินเนี่ยทำให้ฮีโร่คนอื่นๆเนี่ย ก็จะมีกัปตันอเมริกาเป็นผู้นำในการต่อต้านนั้น จนไอรอนแมนก็ต้องรับปากกับประธานาธิบดีว่าไอรอนแมน แล้วก็มิสเตอร์แฟนตาสติกแล้วก็เยลโลแจ็คเก็ตเนี่ยเดี๋ยวจะไปจับกัปตันอเมริกามาปรับทัศนคติเอง ต่อมาก็จะมีการเตรียมประกาศใช้กฎหมายจัดระเบียบ ซูเปอร์ฮีโร่ ทางเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ถูกจับไปขังอยู่ในคุกที่อยู่ใน Negative Zone แต่ผู้ที่เห็นด้วยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ โทนี่สตาร์ก็มีการแถลงข่าวที่วอชิงตันดีซีแล้วก็มาแนะนำถึง แม่ของเด็กที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วก็พูดว่าแม่คนนี้เนี่ย มาคุยกับเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง จะต้อง มาจัดระเบียบจัด ระบบให้กับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยสไปเดอร์แมนก็มาร่วมงานนี้ด้วย แล้วก็สไปเดอร์แมนก็เปิดเผยตนว่าสไปเดอร์แมนคือปีเตอร์ปาร์เกอร์ ซึ่งสไปเดอร์แมนเอง เป็นที่นิยมของเหล่าประชาชนเป็นจำนวนมาก เป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าผู้คน และการที่สไปเดอร์แมนเองออกมาเปิดเผยตัวเนี่ยก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยให้การสนับสนุน กฎหมายอันนี้ ต่อมา Black Panther เนี่ยก็ได้คุยกับลีริชาร์ดลีริชาร์ดก็พูดถึง ตั้งทีม 50 State Initiative ก็คือแต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีหน่วยงานของทุกรัฐ โดยที่มีซูเปอร์ฮีโร่มี SHIELD ควบคุมอยู่ แต่ Black Panther ก็ ไม่ใส่ใจแล้วก็บอกว่าเออคุณกลับไปคุยกับซูเถอะนะ ซูเนี่ยเฝ้าจอนนี่อยู่ที่โรงพยาบาลคุณ ฉันแนะนำคุณต้องคุยกับเมียคุณ ส่วนโทนี่เองเนี่ยก็ไปหาเหล่า X-Men ไปพบกับ เอมมาฟอสต์ ก็คือจะขอให้ทาง X-Men เนี่ยมาสนับสนุน กฎหมายอันนี้ด้วยประกาศสนับสนุนแต่เอมมาก็บอกว่าเขาจะไม่ประกาศสนับสนุน แต่เขาก็จะไม่จอยกัปตันอเมริกาเขาจะไม่ไปร่วมกับกัปตันอเมริกา ถ้าทุกคนปล่อยให้พวก X-Men อยู่อย่างสงบสุขก็คือจะไม่ขอมีส่วนร่วมใดๆ กับกฎหมายนี้ ต่อมาเหล่า Secret Avenger หรือเหล่าทีมของกัปตันอเมริกาเองเนี่ยก็ฟังวิทยุตำรวจแล้วก็ได้รับแจ้งมาว่า มีเหตุการณ์ไฟไหม้ที่โรงงานแห่งหนึ่ง พอทีมกัปตันอเมริกาไปปั๊บก็พบว่า ไอรอนแมน กับมิสเตอร์แฟนตาสติกเนี่ยรออยู่ เขาก็บอกว่า ฉันไม่ได้มาจับคุณฉันจะมาคุยขอเวลาคุยกันได้ไหมฟังก่อนว่า พวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกฎหมายนี้เป็นยังไงผลประโยชน์มันเป็นยังไง กัปตันก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราคุยกันก่อน และไอรอนแมนก็ยื่นมือมาเพื่อที่จับมือกัปตันอเมริกาพอกัปตันอเมริกาจับมือปั๊บเนี่ยกัปตันก็ใส่ EMP Mine ก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ทำให้สูตรของไอรอนแมนใช้ไม่ได้ พอทุกคนเห็นว่าโอกัปตันนี่ ไม่กะจะเจรจาแล้ว ก็ทำให้เกิดการต่อสู้กัน ของทุกๆฝ่าย กัปตันอเมริกาเองก็มาต่อสู้กับ ไอรอนแมน คนที่เคยเป็นเพื่อนกันก็มาแตกแยกกันก็ต้องคอยมา ต่อสู้กันเอง มาเรียฮิลเห็นว่าการต่อสู้เนี่ยเริ่มจะบานปลายก็เลยเรียก codename Lightning มา พอเรียก codename นี้มาเนี่ยเราก็พบเห็นว่ามีตอออกมาแต่ว่าตอนี้ไม่ใช่ตอที่เรารู้จักกันเป็น โคลนนิ่งเป็นหุ่นยนต์ตอที่ โทนี่สตาร์กเนี่ยสร้างขึ้นสร้างมาจากเส้นผมของตอ ตอนนี้มีความโหดร้ายมากไม่รู้จักเพื่อนไม่รู้จักใดๆทั้งสิ้น ทุบแหลก จนกระทั่งตอนเนี่ยได้ฆ่าโกลายาซึ่งจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำ ฆ่าโกลายาด้วยสายฟ้าฟาดจนทำให้การต่อสู้ทุกอย่างเนี่ยหยุดหมดแล้วทุกคนก็หันไปดูทุกคนคิดว่าเรื่องนี้มันมากเกินไปแล้วนะ ทำไมเราต้องมาฆ่ากันเอง ทำให้ทุกคนช็อกจนกระทั่งซูสตอมเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเห็นด้วยกับกฎหมายครั้งนี้ก็เลยสร้าง force field มาสร้างเกาะกำบังมา เพื่อป้องกันเหล่าทีมของกัปตันอเมริกาทั้งหมดแล้วก็ให้โคลกเนี่ย teleport ทุกคนออกไป จากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ละคนก็กลับมาทบทวนความคิดเห็นของตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันถูกหรือเปล่า ต่อมาก็มีงานศพของโกลายาโทนี่โกลายาในขณะที่ตายเนี่ยเขาเป็นตัวใหญ่เพราะฉะนั้นศพเขาก็จะใหญ่มาก โทนี่สตาร์ก็เลยให้ความช่วยเหลือในการทำงานศพเพราะว่าเขาจะต้อง ฝัง ต้องขุดหลุมที่ใหญ่มาก แต่ในงานศพนั้นเองเนี่ยเราก็เห็นว่าแม่ของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยก็กลับมาพบกับโทนี่สตาร์กอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เอาของเล่นมาให้แล้วก็บอกว่าคุณอย่าลืมนะว่าคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้สิ่งที่คุณทำมันถูกแล้ว คือโทนี่ก็เลยเริ่ม รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง ถึงแม้จะมีคนตายแต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง แต่ส่วนซูเองเนี่ย ตั้งแต่เหตุการณ์ที่โกลายาตายที่ตอฆ่าโกลายาเขาก็รู้สึกว่าเขาอยู่กับลีดไม่ได้แล้ว เขาอยู่กับผู้ชายคนที่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อฆ่าพวกของเขาเอง เขาก็เลยเก็บข้าวเก็บของแล้วก็หนีออกไป
ต่อมาทางรีดกับโทนี่ก็มีการคุยกันถึงเรื่องไซบอร์กทั้งหลาย คือเขามีการจัดทำหุ่นยนต์ไว้ แต่ว่าหุ่นยนต์พวกนั้นเนี่ยก็ยังไม่พร้อม แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะ ดำเนินการเรื่อง แต่ละรัฐแต่ละหน่วยซูเปอร์ฮีโร่ อันนี้ก็อาจจะเป็นคล้ายๆโอท็อปนะคะ เป็น one state one superhero team แต่อันนี้ก็เป็นของซูเปอร์ฮีโร่แทน อันนี้ก็คือยังไม่พร้อม เขาก็เลย ตัดสินใจว่าจะเอาตัว villain ทั้งหมดเนี่ยที่ขังเอาไว้ มาตามจับพวกฮีโร่ที่ต่อต้านกฎหมายนี้แทน อันนี้ก็เป็นการจบ comic เล่มที่ 4 นะคะ อันนี้เริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวค่อยต่อวันหลังแล้วกัน